สวัสดีค่ะทุกคน ฉันชื่อมะปรางค่ะ วันนี้ฉันจะมาขอเล่าประสบการณ์ที่ได้พบเจอกับป้าข้างบ้าน นั่นก็คือป้าติ๋ว ซึ่งแกมีอาชีพทำร้านเสริมสวย แกเปิดร้านเสริมสวยมาหลายปีแล้วค่ะ ตั้งแต่สมัยสาวๆ จนตอนนี้ลูกของแกโตเป็นหนุ่มและแยกย้ายไปมีครอบครัวกันหมดแล้ว และเรื่องก็ได้เริ่มขึ้น แม่ สวัสดีจ้ามะปรางกลับมาแล้ว อ้าว มะปรางกลับมาแล้วเหรอลูก เป็นยังไงบ้างจ๊ะ วันนี้แม่ทำอะไรกินเหรอคะ หิวจังเลย มาสิจ๊ะ แม่ยุ่งทั้งวันเลยวันนี้ เพิ่งจะมีเวลามาทำกับข้าว เดี๋ยวช่วงเย็นๆพ่อคงจะกลับบ้านแล้วล่ะ แม่คะ ที่บ้านป้าติ๋วเขาทำอะไรกันเหรอคะ คนเยอะเลย หนูเห็นป้าแกยืนอยู่หน้าบ้าน ตอนนั้นแม่ฉันทำกับข้าวอยู่ ถึงกับหยุดชะงักไปพักหนึ่ง แล้วหันมามองท่าทางทำหน้าคิ้วขมวดใส่ ฉันจึงถามแม่ว่า แม่ แม่เป็นอะไรเนี่ย หนูก็แค่ถาม ทำไมต้องทำท่าทางหงุดหงิดตกใจด้วย อ๋อ เออเออ เออ เปล่าเปล่า ไม่มีอะไรหรอก ไปมะปราง เดี๋ยวไปอาบน้ำนะ เดี๋ยวแม่ทำกับข้าวเสร็จแล้วพ่อมาจะได้กินข้าวกัน โอเคจ้ะ งั้นเดี๋ยวหนูไปอาบน้ำก่อนนะแม่ ฉันไม่รู้เลยว่าที่แม่ทำท่าตกใจนั้น เพราะว่าแม่รู้เรื่องอะไรบางอย่าง แต่เพราะแม่รู้ว่าฉันเป็นคนกลัวผีมากๆ แม่จึงไม่บอกฉัน และทำเป็นเหมือนไม่รู้อะไร ฉันไม่เคยเอะใจและไม่เคยถามแม่ว่า ทุกๆวันนั้นแม่ใส่ชุดดำไปไหน ไปทำอะไร ฉันถามแม่ว่าไปไหน แม่บอกเพียงว่าไปงานศพป้าน่ะ เดี๋ยวแม่มา อยู่บ้านและล็อกประตูให้แน่นหนาล่ะ ไว้แม่กับพ่อจะกลับมา น่าจะไม่เกินสามทุ่ม โอเคค่ะ หลังจากนั้นสามคืน สามคืนผ่านไป ฉันได้ยินเสียงไดร์เป่าผม ซึ่งบอกเลยว่ามันมาจากบ้านป้าติ๋วนั่นเอง เสียงไดร์เป่าผมนั้นมันดังมากๆเลยค่ะ เนื่องจากห้องนอนของฉันอยู่ติดกับฝั่งบ้านแก จนฉันนอนกระสับกระส่าย นอนไม่ได้ทั้งคืน รุ่งเช้าขึ้นมา ฉันจึงมาหาแม่และพูดกับแม่ว่า แม่ เมื่อคืนมะปรางนอนไม่หลับเลย บ้านป้าติ๋วเสียงไดร์เป่าผมดังทั้งคืนเลย ตอนนั้นแม่ทำท่าทางตกใจมาก และเข้ามาหาฉันแล้วถามฉันอีกว่า อะไรนะมะปราง หนูได้ยินเหรอลูกว่าที่บ้านป้าติ๋วมีเสียงไดร์เป่าผม ใช่ค่ะ มันดังอยู่ทั้งคืนเลย หรือว่าป้าแกรับลูกค้ามาทำจนดึกจนดื่นหรอคะ หนูไม่ได้นอนเลยแม่ ว่าแต่ช่วงนี้หนูไม่เห็นป้าติ๋วเลย อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกจ้ะลูก ไม่มีอะไร ไว้เดี๋ยวแม่จะถามป้าแกให้นะ ว่าแกทำอะไร ทำไมถึงได้เสียงดังทั้งคืน โอเคค่ะ ถ้ายังไงฝากแม่ไปบอกป้าแกหน่อยนะคะ หนูไม่ได้นอนทั้งคืน แถมต้องตื่นแต่เช้าแต่งตัวไปโรงเรียนอีก หลังจากนั้นผ่านไปทุกๆคืน เสียงไดร์เป่าผมของป้าติ๋วก็ดังอยู่อย่างนั้นทั้งคืน จนทำให้ฉันอดหลับอดนอน น้ำหนักของฉันลงและผอมลงไปมาก เนื่องจากฉันกินอะไรไม่ค่อยได้และเพลียมากๆ แต่ฉันไม่ได้ยินแค่เสียงไดร์เป่าผมหรอกนะคะ ฉันได้ยินทั้งเสียงไอ เสียงจาม เสียงเปิดปิดน้ำ หรือแม้แต่เสียงเคาะอะไรอยู่ทั้งคืน เหมือนแกเปิดปิดประตูอยู่ทั้งคืน จนฉันรู้สึกว่านี่มันแปลกไปแล้ว ทำไมป้าติ๋วปกติไม่เคยเป็นแบบนี้ แต่ช่วงหลายวันที่ผ่านมา ทั้งเสียงไดร์เป่าผม เสียงเปิดปิดก๊อกน้ำ ไหนจะเสียงประตู เสียงเคาะ หรือบางครั้งก็ได้ยินเหมือนเสียงบีบถุง หรือค้นอะไรประมาณนี้ค่ะ มะปรางก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน หลังจากนั้นมะปรางก็ไปคุยกับแม่อีกครั้งว่าปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้แล้ว มะปรางเหนื่อยไม่ได้นอน แถมพอไปนอนนอกห้องก็ยังได้ยินเสียงนั้นอยู่ หลังจากนั้นแม่จึงเล่าให้มะปรางฟังว่า ที่มะปรางได้ยินแม่ไม่แน่ใจนะว่าเป็นเสียงวิญญาณของแกหรือเปล่า ฮะ อะไรนะแม่ ใช่จ้ะ ป้าติ๋วตายได้หลายวันแล้ว ถ้ารวมวันเผามาก็เป็นอาทิตย์แล้วหลังจากที่แกตาย และเสียงที่มะปรางได้ยินนั้น ตอนแรกแม่ก็ไม่แน่ใจว่ามะปรางพูดจริงหรือเปล่า หรือแค่คิดไปเอง แต่พอวันนั้นตอนสี่ทุ่มกว่า แม่เดินออกมาเพื่อมาหยิบน้ำให้พ่อกิน แม่ได้ยินเสียงไดร์เป่าผมเหมือนที่มะปรางได้ยิน ซึ่งแม่ก็ไม่ได้คิดอะไร และก็เอาหูไปแนบกับกำแพงอีกทีเพื่อฟัง เพราะครัวของเราติดกับกำแพงบ้านของป้าติ๋ว และแม่ก็ได้ยินเสียงเหมือนที่มะปรางได้ยิน ไม่ว่าจะเป็นเสียงเปิดปิดน้ำ เสียงเปิดปิดประตู หรือแม้แต่เสียงไดร์เป่าผม ซึ่งเหมือนเปิดอยู่ทั้งคืน แต่แม่ไม่มั่นใจว่านั่นเป็นเพราะแม่คิดไปเองหรือเปล่า หลายวันที่ผ่านมาแม่ก็ไม่สบายใจเหมือนกัน จนมะปรางมาพูดมาปรึกษา แม่ถึงเชื่อว่าวิญญาณของป้าติ๋วน่าจะอยู่ในบ้านหลังนั้น ไม่ยอมไปไหน อ้าวแม่ แล้วแบบนี้มะปรางจะนอนได้ยังไง นี่ที่เราเจอกันอยู่ทุกคืน คือเสียงผีป้าติ๋วเหรอ โอ้ย ไม่ไหวนะ แล้วทำไมแม่ถึงไม่บอกมะปรางว่าป้าติ๋วตายแล้ว ก็เพราะแม่รู้ว่ามะปรางเป็นคนที่กลัวผีมากๆ และอาจเป็นเพราะว่างานศพของป้าติ๋วนำไปจัดที่วัด และแกไม่ได้รู้จักกับคนในหมู่บ้านมาก จึงไม่ค่อยมีใครพูดถึงหรือว่าคึกคักเท่าไหร่ แม่กลัวว่าถ้าบอกว่าป้าติ๋วตาย มะปรางจะอยู่บ้านคนเดียวไม่ได้ ประจวบเหมาะกับมะปรางไปโรงเรียนทุกวัน ไม่ได้สนใจกับเรื่องนี้ พ่อกับแม่เลยไม่พูดถึง ตอนที่เรานั่งคุยเรื่องนี้กันที่โต๊ะอาหาร จู่ๆเสียงไอก็ดังขึ้น ฉันบอกเลยค่ะว่าตอนนั้นฉันตกใจมาก ใจเต้นไปถึงตาตุ่ม แม่ เอาน่าลูก แกคงจะมีห่วงหรือมีอะไร แต่อย่างน้อยแกก็ไม่ได้รบกวนอะไรเรา หรือมาสร้างความกลัวให้เรา นอกจากความ ความอะไรคะแม่ ความรำคาญที่เราไม่ได้พักผ่อน ไม่ได้นอนนั่นแหละลูก หลังจากนั้นรุ่งเช้าลุงป้อมก็เดินมาที่บ้านแม่และพูดกับแม่ว่า ปิ่น ปิ่น อยู่บ้านไหม ปิ่นเอ้ย อยู่จ้ะลุงป้อม อยู่จ้า เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะ ฉันขอล้างมือก่อน เออ ลุงมีเรื่องจะพูดกับแกหน่อย จ้า ว่าไงคะลุง ลุงไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ที่จะพูดเรื่องนี้ แต่มันไม่ไหวจริงๆว่ะ ลุงขอพูดหน่อยเถอะ เอ็งได้เจอแบบลุงหรือเปล่า เจออะไรเหรอจ๊ะ ตอนนั้นแม่บอกว่าแม่นึกในใจแล้วแหละว่าลุงป้อมจะต้องเจอเหมือนกับเรา ก็เสียงไดร์เป่าผมที่บ้านนางปิ่นนะสิ ทำคนในบ้านข้าไม่ได้นอนทั้งคืน ไหนจะเสียงมันเปิดปิดน้ำ เสียงเปิดปิดประตู เสียงขนข้าวขนของ เสียงไอ เสียงร้องไห้ก็มีนะ โอ้ยข้าละขนลุก ทำเอาข้านอนไม่ได้เลย แม่จึงดึงมือลุงป้อมเข้าไปในบ้าน ลุงป้อมมานี่ก่อน หลังจากนั้นแม่ก็เล่าให้ลุงป้อมฟังว่า บ้านของฉันก็ได้ยินเหมือนกัน โดยเฉพาะมะปราง มะปรางนะลุง ไม่ได้นอนทุกคืนเลย ไม่ว่าจะออกมานอนนอกห้อง หรือนอนในห้อง ก็จะได้ยินเสียงแบบนี้ จนทำให้มะปรางแทบจะเป็นประสาทหลอนอยู่แล้ว แต่ฉันก็ไม่คิดว่าบ้านของลุงก็จะได้ยินเหมือนกัน เป็นแบบนี้เราจะทำยังไงกันดีลุง ถ้าขืนปล่อยไว้ต้องแย่แน่ๆ ลุงป้อมทำท่าครุ่นคิดสักพักหนึ่ง เอาแบบนี้แล้วกัน เดี๋ยวข้าจะติดต่อญาตินางติ๋วและให้มาทำบุญที่บ้าน และเชิญวิญญาณออกไป เราจะได้ทำบุญให้มันด้วย มันคงจะมีห่วงอะไรสักอย่างแหละ มันถึงไม่ไปไหน หรือว่ามันไม่รู้ว่าตัวมันตาย อันนี้ข้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะตอนที่มันตายเหมือนมันนอนหลับไป หัวใจวายไปเฉยๆ อย่างว่าละจ้ะ ในตัวของแกก็เป็นโรคอยู่หลายโรค แกถึงเป็นช่างทำผมและทำร้านเสริมสวยมาถึงทุกวันนี้ เพราะงานบริษัทงานโรงงานแกก็ทำไม่ได้ แต่ฉันคิดว่าเรารีบติดต่อญาติของแกและรีบดำเนินการเรื่องนี้ดีกว่า เพราะขืนปล่อยไว้เราต้องแย่แน่ๆ หลังจากวันนั้นทุกคนในหมู่บ้านก็เริ่มเห็นวิญญาณของป้าติ๋วปรากฏตัวอยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการเดินอยู่ในบ้าน หรือบางครั้งก็เดินแกว่งแขนออกกำลังกายอยู่หน้าบ้าน บางคนเจอแม้กระทั่งยืนยิ้มให้ก็มี แต่ป้าแกก็ไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อน แกอยู่แต่ในบ้าน ในพื้นที่ส่วนตัวของแกเท่านั้น เนื่องจากลุงป้อมเป็นเพื่อนกับป้าติ๋วรุ่นราวคราวเดียวกัน ทำให้ลุงป้อมรู้จักกับญาติพี่น้องของป้าติ๋วบ้าง จึงสามารถติดต่อได้ และผ่านไปประมาณสี่วัน ญาติป้าติ๋วก็นิมนต์พระและมาทำบุญกันใหญ่เลยค่ะ ตอนนั้นฉันกับแม่ได้ไปจุดธูปบอกกล่าวป้าติ๋วว่าอย่ามารบกวนกันเลย ขอให้ป้าไปสู่สุคติ ไปสู่ภพภูมิที่ดีที่มีความสุข เพราะการที่ป้าทำแบบนี้ทำให้มะปรางและแม่ รวมถึงคนอื่นๆกลัวมากๆ มะปางกับแม่ทำบุญให้กับป้าแล้วนะคะ ให้ป้าไปอยู่ในที่ที่ดี ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะคะ หลังจากคืนวันนั้น ฉันก็ฝันว่าป้าติ๋วมาขอบคุณและมาขอโทษ บอกว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะทำแบบนี้ แต่ป้าแกคิดว่าป้าแกยังมีชีวิตอยู่ และยังใช้ชีวิตปกติ แกบอกว่านี่คือบ้านของแก แกไม่อยากไปไหน แกห่วงบ้าน อยากเก็บบ้านหลังนี้ไว้ให้ลูกของแก เผื่อวันไหนลูกของแกไม่มีที่พึ่ง หรือไม่มีที่ไป อย่างน้อยแกก็มีสมบัติชิ้นนี้ทิ้งไว้ให้ลูก และก็จบลงไปแล้วนะคะ กับเรื่องราวที่ฉันได้ประสบพบเจอกับตัวเอง สำหรับใครหลายๆคน เรื่องนี้อาจจะไม่ได้น่ากลัวมาก แต่สำหรับฉันแล้วบอกได้เลยค่ะ ว่ามันน่ากลัวจริงๆ โดยเฉพาะตอนที่เราปิดไฟนอน และทั้งห้องมันมืดไปหมด แถมเราได้ยินทั้งเสียงไดร์เป่าผม เสียงคนหัวเราะบ้าง ร้องไห้บ้าง เสียงคนเปิดปิดน้ำ หรือแม้แต่รื้อข้าวของ มันทำให้เราหลอนจริงๆนะคะ มันน่ากลัวมากๆ ฉันถึงเป็นคนกลัวผีขึ้นสมองขนาดนี้ ตอนแรกว่ากลัวอยู่แล้ว พอเจอเรื่องของป้าติ๋วเข้าไป อย่าให้พูดเลยค่ะ ว่าระดับความกลัวมันจะเพิ่มมากขึ้นขนาดไหน และก็จบลงไปแล้วนะคะ กับเรื่อง เจ๊ติ๋วร้านทำผม ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจและเข้ามารับฟังเรื่องของพวกเรา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ